สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นี่เลย เราจะมาต่อตัวต่อ ทรี ดี เจ้าไก่กุ๊กกุ๊กตัวนี้กันครับ หลายๆคนน่าจะเคยผ่านตานะครับกับซีรีส์นี้ที่เป็นตัวต่อ ทรี ดี รูปสัตว์ต่างๆที่เป็นอาหารนะครับ อย่างเช่นปลามากุโร่วัว หมู ไก่ แล้วก็มีปูด้วยครับ แต่รู้สึกว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มอีกนะครับ ผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ผม pre-order มานานนะครับ แต่ว่าดองไว้เช่นเคยตามสไตล์นะครับ ยังไม่ได้รีวิวเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ถึงเลิกเลิกงามยามดีนะครับ เรามาชำแหละแกะไก่กินกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ อ่า เรามาดูแพ็กเกจดีไซน์กันก่อนครับ หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นโอ้โหต้นฉบับญี่ปุ่นล้วนๆเลยเห็นไหมแทบไม่เห็นภาษาอังกฤษเลย ก็จะมีชื่อว่า Kaitai Puzzle นะครับ เป็นของค่าย Megahouse ก็เป็นที่คุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่เล่น figure อยู่แล้ว Action Figure หรือว่า figure แบบแบบธรรมดานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่บอกบอกว่ามีทั้งหมด สามสิบแปด ชิ้น เป็นตัวต่อ ทรี ดี อ่า อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นการแจกแจงรายละเอียดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ชำแหละออกมา มีทั้งโอ้ทั้งตัวทั้งปีก อ่า น่อง มีขา มีตีนไก่นะครับ โอ้โห มีเครื่องในด้วยนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของเนื้อต่างๆ โห รู้สึกจะมีไม้ให้ด้วยนะเนี่ย แหม ดูดูไปชักหิวแล้วเนี่ย แกะกันเลยดีกว่าครับ อ่า เราก็เทออกมาหมดกล่องแล้วนะครับ อ่า เรามาดูกัน อ่า มาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนครับ ยังไม่จบ มันยังมีชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนป้ายแท็ก เป็นห้อยด้านบนกล่องนะครับ แบบนี้ นี่เป็นแบบโหน่องไก่เตรียมอบเลยนะครับ น่ากินมาก ตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ มันเอาไว้เสียบแบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ เออเอาไว้ห้อยแบบ ห้อยไอ้ตรงแท่งเหล็กแง่งๆนะครับ เอาไว้ขาย ตั้งโชว์ในเชลฟ์ได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จบไปแล้วกล่อง มาดูชิ้นส่วนกันครับ นี่ โอ้เยอะแยะไปหมด ก็จะมีการ์ดตัวนี้นะครับมาให้เอ่อเป็นบอกวิธีการใส่นะครับว่าใส่ครบแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวหนังไก่ด้านนอกนะครับนี่เป็นเครื่องในเอ่อเป็นชิ้นส่วนเนื้อต่างๆนี่แล้วก็รวมตัวมาเป็นไก่อย่างนี้ พลิกมาด้านหลังนี่ก็จะเป็นถาดนะครับถาดอลูมิเนียมเอาไว้ใส่ไก่บนนี้เลยครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่ถาดของจริงนะครับเป็นแค่แผ่นกระดาษ อ่านี่ครับเราก็แจกแจงแยกชิ้นส่วนออกมาจากถุงเรียบร้อยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตัวพวกนี้นะครับ กับพวกชิ้นส่วนต่างๆมีปีกมีน่อง มีตีนไก่นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเนื้อชิ้นส่วนเครื่องในแล้วก็ถาดกับไม้นะครับไม้เสียบ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยครับ เราจะมาเริ่มต่อชิ้นส่วนกันก่อนครับโดยเริ่มจากชิ้นส่วนตรงไก่ด้านในก่อนนะครับแบบนี้ เราจะต้องเริ่มต่อจากชิ้นนี้ครับ สังเกตเชฟทรงตรงนี้ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งต่อผิดล่ะเราต้องต่อจากอันนี้ก่อน ก็จะเป็นเซตนี้นะครับจะเป็นเซตเซตชิ้นส่วนเนื้อด้านล่างนะครับล่างสุด ก็ถ้าใครแบบเห็นแล้วงงๆว่าจะต่อยังไงครับก็ดูตามนี้เลยครับ มันจะมีตัวหนังสือญี่ปุ่นบอกนะครับ เราก็ต่อตามมันได้เลยแบบนี้ ต่อตามมันเลยครับ ก็เป็นการต่อไม่ยากนะครับฝึกทักษะไปได้ด้วยดีเลย ทักษะการสังเกตนะครับเหมาะกับหนูๆน้องๆเลยได้ความรู้ดีครับ แต่อาจจะไม่ได้ความรู้ว่าชิ้นส่วนนี้เรียกว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย อ่าค่อยๆต่อใจเย็นๆครับ ค่อยๆสังเกตตัวหนังสือมันนะครับ อ่ะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วครับใกล้ความจริงแล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับหนึ่งชั้น เราต้องต่อให้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีชั้นสองของมันอีกก็จะเป็นของเซตนี้ครับ นี่เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่สองอันนี้นะครับตามรูปสังเกตตามชื่อมันได้เลยครับ อยากให้มันเข้าให้มันตรงร่องนะครับ อ่าจากนั้นเหลือไข่ครับ เราต้องยัดไข่เข้าไปด้วย เอาที่เป็นตัวหนังสือนะครับออกมาแบบนี้อ่า โอเคเรียบร้อย ต่อไปทำการปิดชิ้นส่วนของเนื้อนะครับ ไอ้หนังหนังหรือเนื้อเนี่ยอ่าหนังสิ ประกบเข้าไปเลย อืม อ่าเข้าแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าขั้นตอนแรกเริ่มเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาประกอบพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เช่นพวกน่องพวกปีกนะครับ ก็ทำตามสเต็ปของอันไหนล่ะอันนี้ก่อน มันจะใส่ตรงตรงตูดนะครับ ตรงตูดกับตรงนี้อ่า ทำตามมันไปเลย เราต้องมาล็อกปิดตูดกันก่อนครับ อืมตูดอยู่นี่ นี่ยัดเข้าไปครับ ทำการล็อกไว้ แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ อ่าอันนี้ แปะไปตรงนี้เลย แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับเป็นเหลี่ยมๆอันนี้ ปิดตรงรูตรงนี้ครับ อ่า จากนั้นเราเริ่มใส่น่องได้เลย น่องน่องน่องอันนี้เรียกว่าว่าอะไรนะสะโพกน่องบนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อ่าแล้วก็ติดหนีน่องครับน่องที่เราคุ้นเคยน่องไก่ นี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จากนั้น เป็นส่วนปีกนะครับปีก ปีกเราต้องยัด ชิ้นนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้ นำทางไปก่อนนะครับยังไม่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ปีกยัดไปทีเดียว เอาตรงนี้ไปก่อน อ่าเป็นส่วนปีกครับเป็นร่องของมันปึ๊บ นี่ได้แล้ว นี่แต่ยังไม่ครบครับต้องมีฝั่งนี้อีก แล้วก็ยัดเข้าไปเลยปั๊บ อ่า โอเคมาแล้ว นี่หน้าตาแบบ ไก่งวงมิสเตอร์บีเลยนะครับ อ่ะต่อไปเราจะทำการกับประกบเนื้อกับตัวตัวไก่ของมันนะครับ ยัดมันเข้าไป แล้วก็ปิดอีกฝั่งหนึ่งครับ เอหรือว่าต้องปิดอันนี้ก่อนนะ รู้สึกว่าต้องยัดไปก่อนนะครับอันนี้ นี่ถูกแล้วครับต้องยัดแบบนี้ก่อนค่อยประกบนะครับ ปั๊บ อ่า มาแล้วครับเจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก อย่างครับยังไม่จบ ยังต้องใส่ตีนไก่เข้าไปด้วย อันนี้เหรออันนี้มันแยกซ้ายขวาด้วยนะครับนี่ ซ้ายกับขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีตรงแง่งตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ มันจะแยกของใครของมันเลยนะครับซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวา นี่เรียบร้อย อะเดะ เอ๊ะชิ้นส่วนปริศนาญี่ปุ่นทำเกิน อ๋อไม่ใช่นะครับ มันเป็นชิ้นส่วนที่ยังต้องประกอบไม่เสร็จนะครับมันต้องประกอบในชิ้นส่วนตรงเนี่ยครับตรงคอตรงนี้ อ้าวพลาดลืมซะงั้นเอาใหม่ครับ ยังทัน เราก็เริ่มประกอบตรงนี้ครับ มีสามชิ้นเท่านั้น แค่นี้เองครบแล้ว แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนไก่เข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ perfect ครบแล้ว ยังไม่หมดครับยังมีชิ้นส่วนของไก่นะครับเนื้อไก่ เป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับเป็นก้อนๆแล้วก็เอาวะเอามีไม้นะครับนี่เสียบได้เลย แอบ เสียบเตรียมเอาไปปิ้งได้เลยครับโอ้โหหิวเลยเนี่ย นี่ออกมาเป็น อาหารหรูๆเลยครับเหมือนไก่งวงมิสเตอร์บีนเลย
ว้าว
ที่เราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ก็มีทั้งหมดนี้นะครับแต่ยังไม่มีหมูกับเนื้อนะ เอาละครับแล้วทั้งหมดก็คือรีวิวตัวต่อ ทรี ดี เจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก จากค่าย Megahouse ตัวนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ออกมาโอ้หลากหลายตัวแล้วนะครับ ก็ที่เราบอกไปต้นตั้งแต่ตอนต้นนะครับมีวัวมีหมูมีหมูมีไก่ มีปูมีปลานะครับปลาออกมามาสองแบบนะครับมีมากุโร่แบบตัวปกตินะครับเดี๋ยวแกะให้ดู ตัวแบบแบบแรกเลยนะครับตัวแรกที่ออกมาจะเป็นแบบมากุโร่เนื้อแบบพลาสติกตันๆแบบนี้นะครับ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเห็นเห็นไม่ชัด เป็นชิ้นส่วนเนื้อพลาสติกแบบนี้นะครับ ตันๆแบบนี้เลย แต่ตัวที่ออกมาตามหลังนะครับเป็นการ featuring ร่วมกับเป็น designer toy นะครับ นี่ เจ้ามากุโร่หน้าตาแบบนี้ครับ จะเป็นชิ้นเนื้อปลาเป็นชิ้นใสนะครับมีความเคลียร์ใส จะคนละแบบกับตัวเมื่อกี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวต่อที่ประเทืองปัญญานะครับ เสริมทักษะการต่อบล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับ จะได้แบบโอ้โหสุดๆเลยครับ เพราะว่าจะรู้ว่าชิ้นส่วนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าใครที่ไม่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็จะงงๆหน่อยนะครับ ว่ามันคืออ่านว่าอะไร ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ก็ถ้าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตามร้านพวก figure ที่ pre-order ต่างๆเนี่ย ไม่น่าจะมีของแล้วนะครับ แต่ผมยังเห็นของทาง Shopee ยังมีขายอยู่นะครับ ลองไปหาดู เดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์ร้านไว้ให้ดูครับ แต่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะครับ แปะช่องทางไว้ให้ดูเฉยๆก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy o, the farmer takes the wife.
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ